สบายดีพี่น้องวันนี้เขากลับมาฮอดเฮียนน้องสาวนะพี่น้อง มาแล้วก็มาเห็นแม่กับลิลลี่อยู่น้ำกันเลย <laughs> ครบหน้าครบตา
สบายดีพี่น้อง
ครับ ในคู่ขาเพิ่นนะพี่น้องเลย
ไปตลาดกับร้านแล้วก็มาแวะเฮือนนางอ้น เพิ่นโทรให้แม่มาเอาเนื้อหมูมากินเพิ่นปั่นเนื้อหมูมาให้มากิน
แม่นครับ แม่เลยมาตลาดเลยแวะมาเอาเนื้อหมูนำนะแม่เนาะ
เอาเนื้อหมูแล้วแวะนี่
ครับ แล้วก็
มาซื้อเครื่องแกงมาใหม่คือกัน
กินข้าวพร้อม ก็คือหอมแต่เอาม้วนมาเปิดเบิ่งหม้อยังนี่แม่
หอมหอมอบหมู
เงี้ยวว่าท่านเดี๋ยวให้แม่เด้อเดี๋ยวพอเปิดเองก็ได้ชวบ พี่น้อง ฟาดหอมหมู น้องอ้วนแล้วอบหมูพี่น้อง
อบหมูอบกระดูก
อบหัวหมูกระดูกหมูร่วมเลยนะแม่เนาะ ฟาดหอมไข่ดีหอมเครื่องเทศฝีมือกาหน้า ชวบ เอาล่ะระวังนะล่ะเด้อ
พริกก่อนจะมันบ่เปื่อยนะพี่น้องเอ้ย
มันพลิกยากเนาะล่ะเนาะมันหัวใหญ่ <laughs> เอาให้น้องพลิกก่อนพี่น้อง
มัน หัวใหญ่เลยได้
แล้วก็ตำข้าวเบื่อ
บัวแกงหน่อไม้
ให้เห็นคนตำหนึ่งเฮ้ย
เอา
อยากเข้ากล้องเนาะรู้จักบ่
เห็นคน
เห็นคนตำน้ำเลยเนาะ
โอเคจ้า
พี่น้องแนวใส่เฮา
นั่งมันเหม็น
เบิ่นสิแกงหน่อไม้
มันสักอยู่บ่เสือตะกะโป
แกงหน่อไม้พร้อม
ดมบังอ่ะดมบังดมซะก่อนก่อนสิเว้าเอามาปั่นเมื่อวานนี่เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เขาย่าน FC ท่วงเจ้าว่าแล้วนุ่งอยู่ตลอดเขาว่า
ซักเมื่อคืนนี่เด้เอามาปั่นจนกระสอบหนึ่ง
นี่คือกางเกงตัวนี้ไอ้ก็มีสองโตแล้วนี่
อันนี้ก็ซักไปแล้วเสื้อผ้าซักคู่มือได้จ้ะนึกว่าสิใส่ตัวเก่าอะไร
กางเกงตัวนี้ก็มีสองโตเด้ซักแล้วก็เปลี่ยนกัน
บอกเขาแน่ เจ้าก็บอกเขาแน่
แม่น
นุ่งแต่ว่านี่นุ่งสุดนอนอยู่ดีต้องใส่ก็อยู่
อันคนละโตเลยแม่มีสองโตกับมีเฮียนน้องมนต์แล้วก็ซักโลดยามมื้อแลง
แล้วก็เห็นอะไรเสียให้ใส่งามเพียงคงมันไปทางไหนอยู่แต่ในเฮือน
อันนี้เมียก็ซักให้แล้วเมื่อคืนนี่เด้อพี่น้อง
ชุดเที่ยวก็อยู่นี่ชุดนอนก็อยู่นี่เอาก็อยู่เฮือนเนาะไปใส่
ไอ้มีสองโตอันนี้ยามมื้อแลงไอ้ก็มีไอ้ก็ซัก
อันนี้ก็ซักตลอดนี่
แม่น
คอยซักคู่มือเสื้อผ้าคอยอ่ะคือคอยซักแล้วเมื่อคืนนี่มื้อนี้คอยก็บ่ซักมื้ออื่นคอยก็เอามาซัก
แม่น
ก็ซักเขาก็ซักอยู่ห้องคอย อากาศร้อนก็ซักอยู่ห้องก็แห้ง
พี่น้องเพิ่นบอกฮู้จักเฮาก็บ่ให้ฟังนะแม่เนาะ เอาโอเคพี่น้องเพิ่นสิเพิ่มน้ำยานาง แกงหน่อไม้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เอาวัดชื่อมา
หม้อเพิ่นก็บ่ฟดจักเที่ยฟดแล้วบัด โอ้ได้เต็มหม้อคือเก่าเลยล่ะพี่น้องแกงหน่อไม้เพิ่น แล้วมาขาเข้าไปบัด ชวบโอ้ไม่ได้แนวแซ่บพี่น้องเลย
ปรุงหัวหมู
ตัวเอาชั่วโมง2 ชั่วโมงผ่านไป เอาพี่น้องบาทนี้เรียบร้อย
มา
ลองเลยเนาะ
กินแกงหน่อไม้พี่น้อง
ปรุงมาบ่กินกันนะ เอาเปียกมา มานานำ เขาเปียกบริปรุงจางจาง
ไอ้พวกเอาเครื่องปรุงมาให้เนาะ
บ่กินแบบนี้แหละ
น้ำปลาบ่มีได้น้ำปลาข่อยเบิดข่อยบ่ทันซื้อ
แซ่บเนาะ ปลาเบิดกับบซื้อไปตลาดตายซื้อๆบ่ซื้อ
ลืม
ข่อย
ตีบ่ได้บ่หมอกนี่ อันอยากกินก็หิวเมื่อเด้อ
บ่ได้ขาด
มุกดาหารเด้อ
หนักกันหนัก
อย่าว่า หิวเอาลูกหนึ่ง เอาให้ ซื้อกินก็ได้ มีรถใจแน่เนาะถิ่มจะ รถคือ ถิ่มรถจะเอาเบิดได้มันนะ มันบ่ได้แบกได้หาม
มะนาว เอาเด้อ กินข้าว
กินรถเขานะ
แซ่บหรือบ่อันนี้
แซ่บดู
แกงหน่อไม้เค็มบ่
บ่ดอกเนาะบ่เป็นไร
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง สมพักเสียน ของหมัก
ไปใส่บนหมัดเนาะ แดดเอ้ยจะไปแล้วขอยบ่ไปแล้ว เปลี่ยนใจแล้ว ขอยบ่มักแดด ข่อยสิขอพักผ่อนมัน คนเฮาก็ต้องมีพักผ่อนได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็อย่า ให้มีมื้อพักนี่ สดได้เครื่องยนต์ก็ยังสด คนก็คือกันหั้นแหละ บ่พักผ่อนก็สด จะอยากได้อยู่บ่สิ สิมาขายมันคือละแสนว่ะ
บ่ เดี๋ยวพี่ยังบ่ได้ใส่ ข้าวเปียกนี่บ่แซ่บแห้งเฮ็ดจะแล้วอยู่ ต้องบ่ปรุงเลย
บ่แซ่บบ่
ใส่น้ำละละทำกินน้ำละละ
ไปปรุงเอาตีหวะ
โอ้ยแขนเสือค่ะ
อย่างเขาปรุงเอา
ปรุงยังน้ำปลากับบ่มีปรุงเท่าไร
ปรุงน้ำตาลกับนัว
ต้นหญ้าขอบเสือเลย ทางอ่อนหน่อยมันมาเพื่อนยังไม่กินอยู่เนี่ย เราไปกินแต่ผักขา
เอาใหม่ก็กิน
กินผสมผักกับคน แนวของหมัก
ถ้าก็ได้ซื้ออะไรใหม่ ปกติก็เอาแต่ในกอแกง
เนี่ยมันเป็นบักลาย
มันกำลังแตกไม้ปูดมันอยู่หลุม
เผ็ดแค่ดีว่าก็เผ็ดเลยเนาะ หมักพริกอัน ในกระตาดนั่นนะเผ็ด
เผ็ดอายข่อย
ถึงก็ว่ามากินผิดลำหุงอ่ะ มาสู่ชาวบ้านกินเด็ก
จำหูอ่ะ
อ่ะ ไปรีกินผู้เดียว
ใครจำ
ซื้อเอา
หมูหุงก็มีเห็นอย่างว่าไปซื้อ
ขั้นต่ำอ่ะ
ตำเองมันละแซ่บ
เอาตำมะนาวมัน
ต้องเปิดที่
จะตอนหนกพริก
เพราะว่าแล้วนะ
ใช่หรือ
หวานกับหวาน
อ่ะเดินเดิน
ใส่น้ำตาลบ่
หวานแห้งเลย
พอน่าก็บ่แม่นแนว
กินเบิ้งเหรอ
ข้าวแบบเผ็ดเลย
ติดประเดี๋ยวอ่ะไปกินเลย
หลายๆอ่ะข้าวเปียกราด
เขาเห็ดแก่คนน้ำมัน
มันเป็นหนอดินน่ะ
หนอมันน่ะเขาเห็ดแก่
หยาบหยาบ
หยาบเขาเห็ดแก่
แกงหน่อไม้สังไพ่มันแซ่บ อ่อนๆนะ ขอบคุณแกงหน่อไม้อันเนี้ยมันแซ่บ
ตะมุนตรงฮักกันดิ นางออกไปเอาหมอกทิ้งมาที่ลูก ที่ยุบนี่ แกงเห็ดเลยเนาะ
เห็ดละโงกว่ะ
ให้ก็จะขายอยู่
อยากกินแกงเห็ดละโงก ไม่เขาหลอกออกเนาะ
เปลือง
มันยามมันรอไปได้นางมัน
บางยามมันถือละลายสิซื้อไว้ลวกไว้ใส่ตู้เย็นเนี่ย
มันเก่ามันชีเนาะ
คือผู้ชายเนาะ
เป็นแกะ
กองเอเล่เนาะ
สวยหนึ่งที่ตู้ไว้ มันสวย
เบิด กินข้าวก็สมพักเสียงพี่น้อง เบิ่งดูหาได้จากนาทีละคลิปนะ ก็พอละล่าแล้วเงาอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า